คุณแม่หลังคลอด รู้หรือไม่ว่า เดี๋ยวนี้คุณแม่ไม่ต้องอยู่ไฟให้เสียเวลาแล้วนะคะ มีตัวช่วยที่ดี คือตัวนี้เลย สมุนไพรหมอเส็งฟาร์มาล่าเฮิร์บตัวช่วยของคุณแม่หลังคลอดที่จะทำให้คุณแม่หลังคลอดฟิตเฟิร์มกระชับ เขาช่วยขับของเสียที่ค้างในมดลูกให้ออกมาให้หมด ประจำเดือนของคุณจะมาเป็นปกติ น้ำนมของคุณจะมีคุณภาพ มีเยอะ คุณแค่ทานขวดนี้ขวดเดียว เอาอยู่ คุณไม่ต้องไปอยู่ไฟให้เสียเวลาแล้วค่ะ สมัยนี้เสียเวลาเรามีตัวช่วยที่ดี คุณนำไปดูแลตัวเองเลยนะคะ ตัวนี้สุดยอดมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณแม่หลังคลอดใหม่ๆ หรือคุณแม่หลังคลอดลูกมากี่เดือนกี่ปี คุณสามารถนำสมุนไพรตัวนี้ไปดูแลมดลูก ไปดูแลสุขภาพของคุณได้ เห็นผลค่ะ สามารถทานได้ ทั้งที่คุณคลอดลูกมาหลายปีแล้ว เพราะว่าตัวเราคลอดลูกเป็น10กว่าปีแล้ว เราก็นำมาทานทำให้มดลูกของเราเฟิร์มฟิตกระชับ สุดยอดมาก ลองดู คุณไม่เชื่อคุณต้องลองนะคะ